อ่านี่ก็จะมาใส่บาตรเหรียญ โอ้ ใส่บาตรเนาะเอาเลยครับ ใส่บาตร นี่คือใส่บาตรเหรียญอ้าวใส่ เออ ใส่เหรียญละบาทอืม
โอ้บาทละอัน
บาทละอันบาทละสองบาทละสามก็ใส่ ถ้ากันใส่บาตร ใส่บาตรพระ ถ้ากันมา ทำบุญ วัดหลวงพ่อโสธร เด้อทุกคนครั้งแรกที่มาวัดนี่ อันนี้เพิ่นใส่บาตรเหรียญเนาะ ทุกคนพากันก็ใส่บาตร ใส่บาตรเหรียญ อ้าว ขอให้โชคให้มานเด้อเจเด้อปีใหม่ปีเหมือนเด้อ ขอให้ทุกคน ใส่บาตรเหรียญให้ทุกคนมีแต่โชคแต่ลาภเด้อมื้อนี้มาวัดหลวงพ่อเนาะให้หลวงพ่ออ่า ให้หลวงพ่อ อืม วิธีทำบุญตักบาตรเหรียญเนาะ โทษนะ ปีใหม่ปีเหมือนก็ให้ทุกคนโชคลาภนะ อืม อันนี้มีจักบาทอยู่นี่ อันนี้ตักบาทข้าวสารเหรออ๋อ ฮะ
สามรอบ
คือว่าสามดอก
ใส่ไปใส่มา
โอ้ตักไปตักมา อ่าอันนี้ตักบาทเงินแล้วก็มาตักบาทเข่าแล้วให้มีอยู่มีกินตลอดปีตลอดไปและปีใหม่แล้วเนาะ อ่าปีใหม่เดือนใหม่เนาะตักบาทเข่าบาทนี้ฮะ อ่าตัก ตักบาทเข่า ใส่ไปแล้วก็ สามรอบพัน ตักบาทเงินแล้วก็มาตักบาทเข่า ปีใหม่ปีเหมือน นะ ตักบาตรเขาเลยทุกคน เป็นข้าวสารเนาะ ตักมาแต่สี่วอนบ่หรือว่ามาแต่ไส
ไปใส่
คุณแล้วมาแต่พูนก็ตักมาแต่ต้นพุทธวะ
อยู่บ้านเฮายัง
สามรอบ เอา นี่ตักบาตรเขา อืมอันนี้จะเป็นตักบาตรข้าวสารเด้อทุกคนเด้อ ที่วัดหลวงพ่อโสธรเนาะ พากันโยนเหรียญ กันโยนเหรียญเนาะ เอาก็สิถวายผ้าไตรเนาะอ่า นั่นแหละเอาใส่ก็เอา เอานี่ก็ได้เอาใส่ก็เอา แล้วแต่เขาสิใส่ดอก เออสังฆทานนำได้เออเอาไปนำกันโลด เออ ถวายผ้าไตรสังฆทาน น้ำนี้หยิบได้เลยใช่ไหมครับ ตอนนี้สิถวายสังฆทาน ฮะ น่าสิมีอยู่
แปลนี่นะ
แป๊บนึงมันกดมันขี่จะบอก
โอ้เต็มหมดทั้งหมด
เดี๋ยวแป๊บนึง
โอ้
แป๊บนึง อ่าถวาย ถวายผัดไตรถวายสังฆทานเนาะ
กันกันเลย
ถวายสังฆ น้ำมนต์ก่อนเพื่อเป็นสิริมงคลปีใหม่ เสาวัตถุมงคล เสาหลวงพ่อโสธรเนาะมานี่ไป ไปไปไปอันนั้นไปโบสถ์ตัวนั้นไปลองไปย่างไปพูด ไปโบสถ์นั่นเด้อ เออไป ไอ้แดงเด้อ นี่เสา หลวงพ่อ ในคนละองค์เนาะ เสาหลวงพ่อโสธรมาเนี่ย องค์ละสองร้อยงามเป็นงามน้อยๆไว้แขนคอแต่ว่ากูมีแล้วกูเลยบ่เอา นี่มา ไป เอาลอง นี่ ไปต่อวัดสมานต่อได้ปะเนี่ย สิไป